เฮ้ยนี่มันของขวัญจากคุณตานาฬิกานี่นะครับแมงโคตรหรรษาใครที่ได้ใส่มานะครับบอกเลยว่าแม่งใส่จนตายพอกดหยุดได้นะครับบอกเลยว่าแข็งยาวๆแถมพยาบาลสาวนะครับแม่งไม่ได้มีแค่หนึ่งคนอยู่กันเป็นสิบชีวิตเลยครับผมถ้าให้พูดตรงๆนะครับคงต้องทนยาวๆกดเป็นว่าเลยเลยนะมึงเนี่ยไม่ให้เขาทำงานบ้างเลยไงคนไข้ที่เขาจะตายเนี่ยก็เพราะมึงเลยนะเนี่ยแม่งเดินจนเพลียเลยครับ survey จนรอบมีการบอกด้วยนะครับว่าอยากลองที่ห้องทำฟันเห็นชุดพยาบาลแล้วมันช่าง จัดเต็มเลยนะเนี่ยก็ต้องขอยกมือกราบสวัสดีสวีดัสทุกคนกันด้วยนะครับเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผมเหมือนเคยนะครับช่อง nnnk
เบื่อไหมกับการที่เจอเว็บไหนๆก็ต่างอ้างว่าเป็นเว็บตรง บอกว่าแตกง่าย แต่สุดท้ายก็เป็นเว็บเอเย่นเล่นยังไงก็ไม่ชนะสักที แถมยังไม่เคยได้ถอน มาเล่นกับเราสิ เว็บตรงลิขสิทธิ์แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอบโจทย์ทุกการเดิมพัน แตกง่ายไม่ล็อกยูสไม่มีการปรับอัตราการแพ้ชนะ และมีการคืนยอดเสียให้ทุกสัปดาห์ ถอนง่ายไม่มีเงื่อนไข อยากถอนเมื่อไหร่ก็ได้ พร้อมโปรโมชั่นดีๆ ให้คุณได้ร่วมสนุกตลอดทั้งเดือน ความสนุกที่จะมอบให้คุณได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จัดหนักจัดเต็มทุกค่ายเกม หากสนใจคลิกลิงก์ที่แคปชั่นได้เลยค่ะ
ขอเปิดเรื่องกันมาเลยดีกว่าครับณสถานที่โรงพยาบาลเราก็จะเห็นหนุ่มน้อยบ้ากามเนี่ยครับกำลังเข้าโรงพยาบาลแบบบุดวิดตัวหมอนะครับก็ได้เดินมาเช็คคนไข้แบบใกล้ชิดบอกหยุดก่อนสิเดี๋ยวเขาก็ขีดหลอกฉันขอตรวจแป๊บนึงคนไข้แค่หมดสติพาไปที่ห้อง ไอ ซี ยู ตามที่ทุกคนรู้เลยนะครับคนที่ใส่หมวกเนี่ยคือพยาบาลส่วนคนที่ใส่แว่นนะครับก็คือคุณหมอแต่จากที่ดูๆแล้วก็คุณหมอเนี่ยครับไม่ได้อยู่ในสายตาดูเหมือนกับแบบว่าพระเอกครับแม่งจะล็อกเป้าไปทางด้านขวาแล้วก็ได้หมดสติไปจ้าคือภาพตอนเนี้ยครับมันตัดไปเลยกว่าจะตื่นมาอีกทีเนี่ยครับก็ได้เปลี่ยนชุดพยาบาลเรียบร้อยเอ้ยชุดคนไข้เรียบร้อยพยาบาลก็ได้บอกไปครับบอกว่าคุณเนี่ยนะหมดสติไปตอนเข้าโรงพยาบาลทางเราเนี่ยค่ะก็เลยได้เปลี่ยนเสื้อผ้าคุณแล้วก็ admit เรียบร้อยเดี๋ยวคุณช่วยคอยตรงนี้แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวจะไปเรียกหมอรอไปสักสามนาทีก็คุณหมอเนี่ยครับก็ได้มาแล้วก็กดลงไปที่เตียงเลยจ้าแล้วก็บอกเดี๋ยวแป๊บนึงนะกูใส่ small talk แป๊บมันเรียกว่าอะไรวะที่วัดความดันหรืออะไรยังไงเอ่ยมันก็ปลดเสื้อเลยครับบอกหายใจเข้าลึกๆนะคะอ๋อก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะแค่คุณหมดสติไปแป๊บเดียวแล้วคุณหมอเนี่ยครับพอตรวจเสร็จแล้วเนี่ยก็เดินจากไปส่วนพยาบาลที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยครับก็ได้หยิบกระเป๋าของคนไข้เนี่ยออกมาบอกเออคุณคนคนคนไข้คะคุณช่วยตรวจกระเป๋าดูด้วยจ้าว่าใช่ของคุณหรือเปล่าคนไข้ก็บอกใช่แล้วครับเนี่ยแหละครับกระเป๋าของผมและพยาบาลข้างๆเนี่ยครับก็ได้ก้มแล้วไอ้ข้างๆที่หล่นเนี่ยมันใช่ของคุณป่ะพอดีว่าฉันเห็นอยู่ข้างๆเตียงค่ะใช่ของคุณหรือเปล่าผู้ชายก็ได้รับมาด้วยความงงๆครับแบบมันคืออะไรวะทิมมีและจากนั้นพยาบาลก็ได้บอกแป๊บนึงนะคะทีนี้บอกให้ผู้ชายเนี่ยครับช่วยยกจักรแลทีคือจังหวะที่ยกตอนนี้นะครับคือประหลอดเนี่ยหลุดมือและมือพระเอกก็คือเผลอไปโดนนาฬิกาก็จากเมื่อกี้นี้ที่ทุกคนเนี่ยครับเสียงเจียวจ้าวกันอยู่เลยนะทุกคนก็เหมือนถูกหยุดเวลาครับถูกสตาร์ไว้ได้เลยทันทีจากเมื่อกี้นี้นะครับที่คนข้างๆเนี่ยขยับเขยื้อนอยู่กลับถูกแข็งทื่อครับแบบขยับไปไหนไม่ได้รัศมีก็ได้ขยายแผ่ไปไกลนะครับจนถึงชั้นสิบสองซึ่งแน่นอนครับชั้นเนี้ยหรือห้องอื่นๆเนี่ยมันก็แข็งไปหมดรวมถึงประหลอดเมื่อกี้นี้ด้วยนะครับที่แม่งหล่นเนี่ยยังลอยอยู่อันนี้คือมีแค่ผู้ชายคนนี้นะครับที่ขยับได้พอรู้ว่าทุกอย่างหยุดไปนะครับแม่งก็บอกเฮ้ยเจ๋งชิบหายนาฬิกานี้นี่คือแม่งเกินไปแล้วแผนร้ายเนี่ยครับก็ได้เข้ามาในหัวและด้วยความที่พระเอกกำลังกลัวนะครับมันก็เลยได้ตัดสินใจครับกดอีกรอบคือมันกลัวทุกอย่างหยุดไปหมดไงแล้วตัวเองขยับได้คนเดียวก็เลยปิดฝาไปแป๊บเดียวครับทุกอย่างเนี่ยก็เลยได้ขยับเขยื้อนต่อซึ่งคนรอบข้างก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับต่อจากเมื่อกี้นี้พระเอกก็บอกงั้นกูขออีกทีกดแม่งทันทีเลยครับต่อจากเมื่อกี้นี้ต่อบริเวณรอบๆห้องก็หยุดเหมือนเดิมครับรวมถึงเวลาด้วยนะคือแบบว่าของที่มันกำลังลอยอยู่ก็ยังลอยอยู่ไม่ได้หยุดแค่คนนะเหมือนหยุดรอบๆนั้นไปด้วยพระเอกก็แบบโอเคเลยงั้นเดี๋ยวพวกมึงสวยหยุดเวลาทุกอย่างได้ด้วยงั้นเดี๋ยวเราไปอยู่รวมๆกัน แล้วหนังก็ได้ตัดภาพไปตามนั้นครับในขณะที่ทั้งคู่อยู่รวมกันพระเอกก็ได้เดินมาแบบว่าซ่านอยู่กันครบหน้าเลยนะจะทำยังไงดีใส่นาฬิกาสุดโก้อันนี้นะครับมาที่ห้องส่วนรวมพร้อมกับพูดว่าเดี๋ยวผมจะลวงนะแต่ผมกลัวมีเมนแล้วก็ได้เข้าประเด็นครับบอกนาฬิกาลูกพ่อเอ้ยหยุดเวลาก็เอาเป็นว่าตอนนี้แหละครับผมคงไม่ต้องพูดอะไรมากมายคือทุกอย่างมันถูก stop ไว้ครับโดยที่ไม่มีใครรู้ตัวพระเอกก็ไม่กลัวเลยครับแม่งเดินรอบเลยกูจะกลัวทำไมเดินตรวจสินค้าเช็คใหญ่เลยนะครับว่ามีตรงไหนเสียไหมเริ่มจากพยาบาลคนนี้ไงแล้วก็ทนไม่ไหวครับกินเวลามือไปโคตรนานครับประมาณครึ่งชั่วโมงอย่าคิดนะครับว่าคนอื่นๆแม่งจะรอดด้วยมีฉากตรวจภายในด้วยนะครับแต่ต้องขอบอกเลยว่าแม่งลงไม่ได้เพราะว่าไอ้นี่มันเข้ามาแบบปุบปับไปครับไม่ทันได้เซ็นเซอร์ฉากในห้อง service ก็มีเด้อแต่ต้องบอกก่อนเลยครับว่าเพื่อนพระเอกเดี๋ยวมันจะติดใจแต่คนนี้อย่างเดียวคนอื่นนะครับแม่งแต่แต่เหมือนเป็นมารยาทแต่คนนี้จะโดนบ่อยมากครับไม่รู้แม่งแค้นอะไรมาหรือเปล่ารอบนี้นี่คือหมดตี้เลยนะครับต้องขอบอกเลยว่าพระเอกเนี่ยแม่งเก็บรอบห้องฟิตมากเลยนะครับต้องบอกเลยว่าแม่งไม่เหี่ยวไม่ห่อเพราะว่าพระเอกเขามีของดีบอกต่อครับนั่นก็คือ เค ห้าสิบหก ที่กินแล้วนะครับจะฟิตปังแถมบำรุงได้อย่างถูกจุดนะครับจะกินก่อนนอนหรือจะกินก่อนมีภารกิจก็ได้ไม่มีอะไรต่อร่างกายนะครับเพราะว่าไม่มีสารเคมีซัดไปแบบหมดตี้ครับบอกเลยรอบนี้อะดรีนาลีนนี่ครับอยู่อย่างนานมันก็ได้ชักกระบี่ออกมาเลยนะครับแบบไม่ต้องถามมันก็จับเทพบุตรขึ้นมาครับอวตารโจมตีฤาษีบทยาพัทยานั่งขี้อัคคีไฟพุ่งนุ่งโจกเบนเอ็นสะพานควายเสร็จที่หนองคายแล้วไปต่อที่เชียงรายและในทันทีที่ทุกอย่างจบไปนะครับทุกคนก็คงจะคิดว่ามันดีแบบนาฬิกาอันนี้มันได้จากไหนมาก็ขอบอกเลยนะจ๊ะว่าตอนต้นเรื่องพระเอกมันจะตายไงฮะสุดท้ายแล้วเนี่ยจ้ะมันก็เลยมโนแล้วหนังก็ได้ตัดจบไปแบบโกโก้จบแบบไม่มี intro ครับจบแบบ happy ending ครับตายเรียบร้อยก็ได้จบกันไปอีกแล้วนะครับสำหรับการ spoil คลิปนี้เป็นยังไงบ้างครับชอบกันไหมเอ่ยถ้าชอบนะครับผมก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ด้วย